สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อานนท์ พีระกูลนะครับ เป็นอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารนะครับ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาล Nonthavej นะครับผม เชื้อแบคทีเรีย Helicobacter Pylori นะครับ เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ซึ่งมีเจอได้ค่อนข้างบ่อยมากชนิดหนึ่งในร่างกายของคนเรานะครับ เชื้อแบคทีเรียชนิดนี้ค้นพบเมื่อประมาณสัก 40 กว่าปีที่แล้วโดยพยาธิแพทย์ชาวออสเตรเลียนะครับนะสองท่านนะครับ ซึ่งได้มีการศึกษาและค้นพบว่าเชื้อตัวนี้มีความสัมพันธ์กับการเกิดเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบ แผลในกระเพาะอาหาร แผลในลำไส้เล็กส่วนต้น รวมไปถึงเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ภาวะกระเพาะอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งทางเดินอาหารส่วนต้นได้เช่นกันนะครับ แบคทีเรียตัวนี้นะครับมีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเรื่องของแผลในกระเพาะอาหาร มากกว่าคนปกติทั่วไปถึง 6-40 เท่า และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเรื่องของมะเร็งกระเพาะอาหารได้มากกว่าคนทั่วไป 2-6 เท่านะครับ เชื้อตัวนี้เราค้นพบว่ามักจะอาศัยอยู่ที่บริเวณกระเพาะอาหารส่วนปลาย ในบริเวณเยื่อบุเมือกนะครับในชั้นเยื่อบุของกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับนะเชื้อตัวนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้ตลอดได้ประมาณ 1-3% ในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอาหารอักเสบตลอดระยะเวลาของคนไข้นะครับเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter Pylori นะครับนะจากความชุกของโรคเนี่ยเราค้นพบอยู่ที่ประมาณ 50% ของประชากรทั่วโลกนะครับโดยค้นพบอยู่ทางแถบประเทศโซนเอเชียตะวันออกมากกว่าโซนยุโรปและโซนอเมริกานะครับ โดยเฉพาะมีงานวิจัยออกมาพบว่าในคนไทยของเราเนี่ยครับมีอุบัติการณ์หรือความชุกของโรคอยู่ที่ประมาณ 58% เลยทีเดียวนะครับนะ โดยอายุที่มากขึ้นสัมพันธ์กับการติดโรคที่มากขึ้น ผู้ป่วยชายและผู้ป่วยหญิงมีโอกาสเกิดโรคได้พอๆกันนะครับแล้วก็การรับเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการติดเชื้อจากคนสู่คนนะครับโดยการติดต่อทางสัมผัสทางการรับประทานอาหารร่วมกันจากปากสู่ปากจากน้ำลายสู่น้ำลาย และรวมถึงการติดต่อทางการปนเปื้อนกับเชื้ออุจจาระจากการที่รับประทานในอาหารเข้าไปด้วยเช่นกันนะครับผม อาการจริงๆแล้วครับในผู้ป่วยทั่วๆไปบางคนอาจจะเริ่มตั้งแต่ไม่มีอาการเลยก็ได้ครับไปจนถึงมีอาการแสดงเพียงแค่เล็กน้อยครับอาการแสดงเริ่มตั้งแต่อาจจะมีเริ่มมีอาการไม่รู้สึกไม่สบายท้อง อาการปวดท้อง แสบท้องบริเวณใต้ลิ้นปี่นะครับมีอาการท้องอืดแน่นท้องจุกเสียดใต้ลิ้นปี่ทานอาหารแล้วรู้สึกว่าอิ่มเร็วอิ่มง่ายกว่าปกติ มีอาการเบื่ออาหารเรอบ่อยนะครับรวมถึงมีอาการคลื่นไส้อาเจียนบ่อยนะครับผิดปกตินะครับมีอาการน้ำหนักลดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุรวมไปถึงเรื่องของการมีภาวะโลหิตจางที่สืบค้นแล้วยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนในผู้ป่วยเหล่านี้ควรจะได้รับการตรวจเพื่อหาเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter Pylori เช่นกันครับ การตรวจหาเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter Pylori แล้วจริงๆแล้วที่นิยมกันในปัจจุบันแบ่งเป็น2หลักๆใหญ่ๆครับคือการตรวจโดยผ่านการส่องกล้องและการตรวจโดยไม่ผ่านการส่องกล้องนะครับมาพูดถึงวิธีแรกก่อนนะครับการตรวจโดยวิธีการผ่านการส่องกล้องเนี่ยวิธีที่นิยมกันเรามีอยู่2อย่างก็คือการส่องกล้องเข้าไปดูในกระเพาะอาหารและการตัดชิ้นเนื้อในกระเพาะอาหารเอามาตรวจหาเชื้อแบคทีเรียส่งตรวจทางพยาธิวิทยานะครับส่วนวิธีที่2เป็นการตรวจที่เรียกว่าเป็นการตรวจความไวแบบชุดทดสอบแบบรวดเร็วนะครับเรียกว่า Rapid Urea Test นะครับทั้ง2วิธีเนี่ยก็สามารถมีความแม่นยำในการค้นพบเชื้อได้ค่อนข้างสูงระหว่าง 95-100% เลยครับผมส่วนวิธีที่2ก็คือการตรวจโดยที่ไม่ได้ผ่านการส่องกล้องนะครับการตรวจที่ไม่ได้ผ่านการส่องกล้องเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายสะดวกและรวดเร็วและที่เรานิยมทำกันในปัจจุบันในเมืองไทยเรามีอยู่2วิธีคือการตรวจโดยการทดสอบลมหายใจหาเชื้อแบคทีเรียกับวิธีที่2คือการตรวจหาเชื้อในอุจจาระคนไข้นะครับนะซึ่งทางส่วนใหญ่แล้วเราจะแนะนำวิธีการตรวจทดสอบโดยการทดสอบลมหายใจจะมีวิธีการที่สะดวกรวดเร็วและทำได้อย่างแม่นยำมากกว่านะครับเนื่องจากการตรวจโดยใช้อุจจาระเนี่ยเป็นวิธีการตรวจที่ค่อนข้างจะ ลำบากนะครับขั้นตอนก็จะค่อนข้างยุ่งยากครับถึงแม้ว่าทั้ง2วิธีนี้จะมีความไวและความจำเพาะใกล้เคียงกันก็ตามเทียบเท่ากับการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 95-97% ครับผมในปัจจุบันนี้ทางโรงพยาบาล Nonthavej เราก็สามารถตรวจได้ทั้งหมดทั้ง4วิธีนี้เลยนะครับผมแต่ตอนนี้วิธีล่าสุดที่เราเอามาใช้ในการตรวจในผู้ป่วยที่ยังไม่อยากส่องกล้องหรือยังมีข้อบ่งชี้ในการส่องกล้องไม่ชัดเจนแต่ต้องการจะตรวจหาเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter Pylori เราสามารถตรวจได้โดยใช้วิธีการเป่าทดสอบลมหายใจนะครับหรือถ้าทางการแพทย์เรียกว่า Urea Breath Test นะครับหรือ UBT นะครับนะ แต่ก่อนทางโรงพยาบาลเราจะใช้วิธีการเป่าทดสอบลมหายใจแล้วส่งลมหายใจไปทดสอบตรวจที่แลบนอกโรงพยาบาลในปัจจุบันนี้ทางโรงพยาบาลเรามีเครื่องมือในการทดสอบไว้ในโรงพยาบาลเราแล้วนะครับสามารถที่จะทดสอบและทราบผลได้ภายในวันเดียวกันได้เลยนะครับผมก็จะสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นครับผม วิธีการรักษาการติดเชื้อ Helicobacter Pylori หลังจากที่เราทราบผลจากการตรวจค้นพบเชื้อแล้วเนี่ยครับเราให้การรักษาด้วยการให้ผู้ป่วยรับประทานยาปฏิชีวนะร่วมกับยายับยั้งการหลั่งกรดนะครับเป็นระยะเวลานานประมาณ2สัปดาห์นะครับหลังจากนั้นจะนัดคนไข้เพื่อมาทดสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเชื้อแบคทีเรียยังมีอยู่เหลืออยู่หรือไม่นะครับนะ ส่วนข้อดีของการตรวจโดยวิธีที่ผมกล่าวถึงไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการตรวจโดยการทดสอบลมหายใจเนี่ยเป็นวิธีการตรวจที่ค่อนข้างง่ายนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับและใช้เวลาไม่นานนะผู้ป่วยไม่ต้องเจ็บตัวนะครับนะแล้วก็ไม่มีสารกัมมันตภาพรังสีปนเปื้อนนะครับสามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่และสตรีมีครรภ์นะครับนะ รวมถึงยังสามารถใช้ในการประเมินการเจริญเติบโตของแบคทีเรียความ active ของตัวโรคนะครับมีความไวและความจำเพาะของแบบทดสอบเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ 95-97% เทียบเท่ากับการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเลยทีเดียวครับ ขั้นตอนในการนัดคนไข้มาตรวจหาเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter Pylori โดยวิธีการทดสอบลมหายใจเนี่ยฮะจะแนะนำให้คนไข้ครับงดยาปฏิชีวนะมาก่อนอย่างน้อย 4 สัปดาห์ รวมถึงงดยายับยั้งการหลั่งกรดมาอย่างน้อย 2 สัปดาห์ก่อนที่จะมาทดสอบนะครับในคืนก่อนหน้าที่จะมาทดสอบให้ผู้ป่วยเนี่ยครับงดน้ำงดอาหารมาก่อนหลังเที่ยงคืนนะครับหรืออย่างน้อยงดมา 4 ชั่วโมงก่อนที่จะมาทดสอบเป่าลมหายใจนะครับนะในเช้าวันที่เป่าทดสอบลมหายใจผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่ก็จะให้ผู้ป่วยนะครับเป่าลมหายใจตัวเองลงในถุงทดสอบถุงใบที่1นะครับหลังจากนั้นก็จะเก็บไว้และหลังจากนั้นให้ผู้ป่วยรับประทานยาเม็ดยูเรียนะครับเข้าไปนะครับพร้อมกับดื่มน้ำ1แก้วปริมาณประมาณ100 ซีซีนะครับห้ามยาเนี่ยเอาไปบดหรือไปตำให้ละลายน้ำหรือว่าละลายเม็ดยาก่อนที่จะรับประทานนะครับหลังจากนั้นผู้ป่วยให้นอนตะแคงด้านซ้ายเป็นเวลาประมาณ5นาทีนะครับหลังจากนั้นให้ลุกนั่งอีกประมาณ15นาทีนะครับเมื่อครบประมาณ20นาทีแล้วก็ให้ผู้ป่วยรับประทานยายูเรียนะครับนะแล้วก็เป่าลมหายใจทดสอบลงในถุงใบที่2นะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บถุงทดสอบทั้ง2ใบเข้าไปสู่เครื่องวิเคราะห์ทดสอบหาเชื้อนะครับแล้วก็จะใช้เวลาอีกประมาณ5นาทีก็จะทราบผลทันทีหลังจากที่ทดสอบลมหายใจเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สิ่งที่สำคัญก็คือครับผู้ป่วยที่มีข้อบ่งชี้ที่ควรแนะนำจะได้รับการมาตรวจหาเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter Pylori นะครับนะก็คือผู้ป่วยที่มีประวัติหนึ่งก็คือมีประวัติมีแผลในกระเพาะอาหารมาก่อนนะครับหรือมีประวัติมีกระเพาะอาหารอักเสบหรือมีแผลในลำไส้เล็กนะครับหรือผู้ป่วยที่มีประวัติมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์รวมถึงยาต้านเกล็ดเลือดนะครับยาต้านการแข็งตัวของเลือดในระยะยาวร่วมกับตนเองทราบว่าตัวเองมีประวัติเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบอยู่แล้วควรจะได้มารับการตรวจก่อนนะครับหรือผู้ป่วยที่มีทราบตัวว่าตัวเองเนี่ยมีเรื่องของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดมอลต์ลิมโฟมาอยู่ในกระเพาะอาหารกำลังได้รับการรักษาหรือผู้ป่วยที่มีอาการของโรคกระเพาะอาหารอักเสบหลังจากได้รับการรักษาด้วยการให้ยายับยั้งการหลั่งกรดโดยแพทย์แล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับนะรวมถึงผู้ป่วยที่มีญาติสายตรงป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารทราบชัดเจนแล้วหรือผู้ป่วยที่ทราบว่าตนเองเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารผู้ป่วยเหล่านี้ทั้ง 6-7 ข้อเนี่ยครับควรจะได้รับการตรวจทดสอบหาเชื้อแบคทีเรีย Helicobacter Pylori ครับผมแล้วก็ตอนนี้ทางโรงพยาบาลเราก็สามารถที่จะให้บริการในการตรวจรักษา แล้วก็วินิจฉัยโดยการเป่าทดสอบลมหายใจนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ค่อนข้างสะดวกง่าย แล้วก็แม่นยำค่อนข้างสูงครับ โดยผู้ป่วยที่มีความสนใจนะครับ แล้วก็มีข้อบ่งชี้อย่างที่หมอกล่าวไปถึงสักครู่นี้ครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าติดต่อเข้ามาทำนัดปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเข้ามาทดสอบลมหายใจได้เช่นกันครับผมแผนกทางเดินอาหารนะครับ
โรงพยาบาล Nonthavej โรงพยาบาลครอบครัวชั้นนำ มาตรฐาน JCI